มาแล้วมาแล้วนอนอทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการ
อาตมาภาพพระมหาประสูติตันติปาโล ในนามเจ้าอาวาส ขอเจริญพรขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้ ส่งกำลัง ร่วมจิตอาสา ในกิจกรรมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ในวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาเจริญพรให้ทุกท่านได้ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปขอเจริญพร